สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันเข้าไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะแนวทางในคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวจากปู่คำวัดป่า843 ค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะ
เอาลาวก่อนเนาะ
อ๋อปู่มีเพื่อนบ้านนำติคะ
เออ มีลาวมาค้นคว้ามาได้สี่งวดห้างวดแล้วเอ๊ะมันเข้าดีตัวเลข5 6จุดนี่ว่าซั่นเนาะ
เอาโอ้ อัน
มันเข้าสามตัวได้เด้
เอ้าทั้งสี่งวดห้างวดนี่บ่คะเขาทั้งสามตัวเลยบ่คะ
อ๋อแต่ว่าฉัน บ่เอาใจใส่กับเลขลาวก็เลยบัดนี้มาเบิ่งหนึ่งโอ้ มันเข้าตาตัวนี่ว่าก็เลยตัดสินใจเอาลาวไปนำ
อืมได้ค่ะได้ค่ะ
กับ จ้า
ลาวนี่มัน
แต่ว่า
ลาวของปู่นี่มี จักคู่นะคะ
มันเป็นเลขมันเลขสามตัวเลย
สามตัวบ่มีสองตัวนะคะปู่เนาะ
ผมเอาสองตัวส่วนมากมันสิเข้าตรงกับโต๊ะนี่ละ
โอ้โอ้ได้ค่ะบัดนี้สามตัวมันลงทุนหน่อยได้เงินหลายกับพ่อแต่นั่นอยู่เดะล่ะค่ะปู่
เพราะว่า ส่วนมากมันตรงส่วนมากมันตรงนะ
ค่ะ
มาหนึ่งสองสามนี่แหละนี่แหละงวดที่ไปเป็นงวดที่ห้า
ค่ะ
โอ้ วางกันกัน พยายามพิจารณาอยู่ว่าแต่ FC คนอื่น ว่าใจมันก็ยังว่า ไอ้ทั้งลาวไอ้ทั้งไทย เอาลาวกับลาวคือกันละว่าแต่เรา
<laughs> เอาเฮามีสูตรดีของดีเนาะค่ะปู่เฮามีหลายวิชาหลายอย่างเฮาก็เอาอันนั้นตัวค่ะปู่
ส่วนมากเป็นที่เอาในเลขหกตัวของฉันนี่ละ
ค่ะ
ในเลขหกตัวมันอยู่ในหันกองอยู่ในหัน101หน่วยเลยนะ
ค่ะ
บัดนี้คัดออกมาแล้วมา คำนวณเบิ่งเราเฮ็ดล็อกเก้าจุดล็อกเก้าชุด มาคำนวณเบิ่งเรามันมีเท่านี้นะเลยมาคัดกรองออกมานะ
อืม ค่ะอาจสิบ่ค่อยได้ยินปานใดนะคะปู่เพราะว่ารู้สึก
เอา
อันนั้นทหารเพิ่นฝึกไอพ่นน่ะค่ะจรวดไอพ่นเห็นไหมค่ะเพิ่นขึ้น2-3 มื้อแล้วมันบ่ค่อยได้ยินปานใด
เอา อยู่ใกล้สนามบินบ่
ติดสนามบินเลยค่ะหลังสนามบินหลังกองบินทหารเลยค่ะ
อ๋อ
เพิ่นฝึกงานอิหยังเพิ่นบุนี่2-3มื้อแล้วค่ะปู่
อ๋อ
จ้ะๆอาจสิบ่ค่อยได้ยินปานใดขาน้อยนี่บ่ได้ยิน <laughs> ก็หน่อยสิบ่ค่อยได้ยินปู่เว้านะคะมันไอพ่นจรวดไอพ่นมันขึ้น
หูบ่ใครได้ยินกับบ่ย้อนเลยเครื่องบินมาดูบ่
<laughs> บ่จักล่ะค่ะปู่
เออ
อันเดี๋ย
เออ
วก็อันเครื่องบินทหารขึ้นเดี๋ยวก็เครื่องบินอันสนามในสนามบินขึ้นนี่นะค่ะปู่ หูก็บ่ดีจังซี่ล่ะเอาเลยนะคะ
เอา เออ
ปู่คะ
เอาทั้งบินทั้งโต๊ดสองตัวพร้อมเด้อ
อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะปู่คะ
เออเพื่อนบ้านเลย
จ้า
303
303ค่ะ
8 883
883ค่ะ
698
698ค่ะ
เออต้อง
ค่ะ ปู่คะ อะไรนะคะปู่คะ
697
697ค่ะ
เออ796ตัวนี้ครับป้อม
796ค่ะ
เอาล่างเด้อ36กับ37
ล่าง36กับ37ค่ะ
ส่วนมากล่างนี่เอาถ้าเข้านี่เป็นงวดที่4เด้อเนี่ยเลขล่าง
อันล่างเดี๋ยวงวดที่4นะคะที่หมายถึงว่ามื้อแรกนี่ถ้าเขานี่สิเป็นงวดที่4บ่คะ
เออเลขล่างเนี่ยแต่ว่าเลขบนนั่น มาพิเคราะห์บางเรา มาไล่บางเราเอ้า มันสิไปเป็นงวดที่5ตัวเลขบนนี่วะ
โอ้งวดที่5ค่ะ
เออคันบ่ตรงกับโต๊ดนะ
ค่ะ
จ้าเอาเลขบนแล้วบัดนี้นะ
ค่ะ
เอา สองคลิป ใช้คลิปเดียวกันหรือเปล่า
อันไหนนะคะปู่คะ
เอาว่าไอ้ปล่อยไอ้ใบนี้ไปโลดเนาะ
บ่ค่ะอันข้าน้อยสิแยกต่างหากดอกค่ะย่าน FC เพิ่นสับสนอันนี้ก็ให้เป็นเพื่อนบ้านไปเดี๋ยวอีกคลิปหน้านี่ข้าน้อยก็สิเอาเป็นรัฐบาลไทยค่ะ
อ๋อเพื่อนบ้านต่างหากมันบ่
แม่นค่ะย่านเพิ่นสับสนน่ะนะคะแต่ว่าข้าน้อยสิขอทวน ตัวเลขซะก่อนหาเที่ยข้าน้อยเขียนบ่ถูกนะคะเพราะว่ามัน
เออ เออ
บ่ได้ยินเสียงปานใด
อ่า
สามตัวก็สิมี303นะคะ
อ่า
883ค่ะ
อ่า
698ค่ะ
อ่า
697ค่ะ
เออ
แล้วก็796ค่ะ
เออมีหาชุดเท่านั้นละ
หาสุดแล้วก็ล่างนี่36กับ37ค่ะ
อ่า
อันปู่คะ
ไปเน้น
บัดนี้3ตัวนี่ที่ปู่เบิ่งกลับย้อนหลังเนี่ย คือหมายถึงสิเข้าทั้ง3ตัวนี่บ่เข้าตรงกับเข้าโต๊ดมีบางเทื่อได้ตัดได้เป็นคู่ตัดแน่บ่คะ
เออ มาตรง ส่วนมากสิมาตรง
แต่ว่าบ่ได้ว่าตัดออกสองตัวอันสองตัวจากสามตัวนี่บ่มีแม่นบ่คะ
เอาก็ตัดออกในก็ดีนะเพราะว่าตัดมันมาตามตรงแล้วนะถึงมันตัดก็ได้
โอ้ค่ะค่ะ
มันเป็น03 83 97 98แค่นั้น
โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ ถ้าตัดสองตัวก็สิเป็นชุดนี้เนาะค่ะ
เพราะว่า ผู้คน FC ผู้คนบ่เข้าใจ เป็นผมบางภูเขาบ่ล่ะ
ค่ะ
จะ98เลยเพิ่นก็สิไปซื้อกับตั้ง89บ่แม่นนะ
อืม
จัง จังซี่เพิ่นสิซื้อเป็น79นำเนี่ยมันบ่ถือก็เป็น97ไปเลยนะ
โอ้ค่ะ
จัง83ก็83ไปเลยจัง03ก็03ไปเลยนะ
อัน ค่ะบ่แม่นเดะค่ะคือจั่งขาน้อยนี่คือจั่งคือขาน้อยนี่ <laughs> เงินน้อยเนาะก็อยากจะได้สามตัวดีบ่อยากตัดจั่งซี้แหมคะ คือโอกาสว่าสามตัวนี้ก็เป๊ะๆแบบว่าเราบ่ต้องตัดสองตัวจั่งซี้ได้บ่คะหมายความว่า
ก็ตัดบ่ได้กลับเด้ก็ตัดไปแล้วบ่ได้กลับเด้
โอ้ตัดสองตัวข้างหลังนี่บ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะเนาะอย่าง83นี่เราก็ตัด83เลยแม่นบ่คะ
เอาตัดออกสองตัวตรงๆเลย
เราบ่ต้องไปกลับอีกเนาะค่ะ
จังล่างก็ตรง้ๆเลยในล่าง
โอ มันเงินน้อยมันก็ต้องถามนี่เนาะค่ะเนาะเงินน้อยแหมเนาะ ค่ะเออก็ตัดถ้าตัดออกมาสองตัวก็ตัดเป็นสองตัวตรงแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะบ่ต้องมากลับยากอีกเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ค่ะ
เอ้า ไอ้เลขวิ่ง3กับ5คือบ่เห็นออก เบ้าในคลิปเนาะนี่ว่าซั่นน่ะ เลขบนนะ
อ๋อโอ้คนหน่อยอาจสิลืมก็ได้
โอ้ ก็ไปเห็นไอ้ ออกไอ้ วิจัยเลขวิ่ง3กับ5เนาะว่าซั่นเนาะ
อืม
เพราะ3มันโพโลมันเป็นหลักสิบแล้วมันเอ้ยโพโลมันเป็นหลักร้อยซะ
ค่ะ
มันก็เลยจับ
ห่วยขน้อยบ่ทันได้ลงคลิปปู่จักเทื่อเดะล่ะค่ะงวดนี้น่ะ
ลุงโยจะว่าเอ๊ะคือบ่เห็นไอ้3 วิ่ง
โอ้บ่เห็นว่า3กับ5ว่าติคะ เออเออเออ
3 กับตั้งนะ
เออโอ้ขน้อยอาจสิลืมหั้นล่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะมันบ้านอยู่ใกล้เคียงบินหลายมันก็สิลืมหลงหน้าหลงหลัง <laughs> เอา
เอา คือบ่บัดเนี่ยเอาเลข ไทยเลยบ่
เอาก็ซั่นก็สิจบคลิปนี้ก่อนนะคะปู่เดี๋ยวสิไปขึ้นคลิปไทยต่างหากเอาขอบคุณปู่ค่ะปู่ค่ะ
เอาคลิปไม่ว่าไป
แม่นค่ะตัดคลิปนี้แล้วก็สิไปขึ้นคลิปไทยต่างหากเป็นคลิปใหม่ไปเลยค่ะ
เอาเขาจบอันนี้ก็
ค่ะ
หลังไม่
ได้แล้วค่ะค่ะค่ะ ได้ปู่
เอาเตอร์ครับ
ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุนะคะ จ้า
ชอบในสิ่งที่ได้พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ทำ รักและอภัยกับคนรอบข้างค่ะเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่คำวัดป่า 843 นะคะ แนวทางเพื่อนบ้านนะคะ ตำลาวมื้อแลงนะคะ พี่น้องคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว ปู่ลาวว่าบ่ตรงกับโตเด้อพี่น้องเด้อ มี 303 นะคะ 303 883 698 697 796 นะคะ ล่าง 36 กับ 37 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่คำวัดป่า 843 ค่ะ แนวทางตำลาวมื้อแลงนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่า 843 ค่ะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ